ช่อง Tam Jai To Day หางเอาไว้คุณชายเสียนเกอสีหน้าพลันเปลี่ยนปลายนิ้วที่ดีดฉินเคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้นทว่าเสียงฉินกลับไม่รวดเร็วเท่ามือของเขาตรงกันข้ามกลับยิ่งเนิบช้าและสะเทือนอารมณ์มากขึ้นในจุดที่คนมองไม่เห็นคลื่นพลังจากฉินพุ่งตรงเข้าหาเว่ยจวินมั่ว แม้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ตนเองหวั่นไหวไปกับเสียงฉินแต่เสียงฉินยังเข้ามาในหูเว่ยจวินมั่วโดนผลกระทบอย่างยากจะเลี่ยงได้เขาไม่อาจปิดการรับฟังของตนเองได้หากสามารถปิดการรับฟังเสียงฉินที่ไม่อาจมองเห็นของคุณชายเสียนเกอได้ทั้งหมดคลื่นพลังไร้รูปร่างของเสียนเกอนั่นเว่ยจวินมั่วก็ไม่อาจหลบหลีกมันได้ เสียงฉินเข้ามาในหูประดุจเสียงมารร้ายร้องไห้คร่ำครวญทันใดนั้นความทรงจำที่เว่ยจวินมั่วคิดว่าลืมเลือนไปแล้วกลับปรากฏขึ้นในใจความทุกข์ความโกรธความผิดหวังและยังมีความสุขการเฝ้ารอความทรงจำมากมายไหลทะลักเข้ามาในหัวทำให้คนหลงลืมว่าตนกำลังอยู่ที่ใดเว่ยจวินมั่วทำได้เพียงจมอยู่กับความทรงจำราวกับตนยังคงเป็นผู้สืบทอดจิ้งเจียงจวินอ๋องที่ถูกเลือกปฏิบัติถูกผู้คนหวาดกลัวมาตั้งแต่ต้นบนโลกใบนี้ไม่มีอูสยาไม่มีเยาเยาและอานอานมีเขาเพียงคนเดียวที่เฝ้าความทรงจำเหล่านั้น ร่างกายหนาวเหน็บราวกับแช่อยู่ในน้ำเย็นยะเยือก คุณชายเสียนเกอมองเว่ยจวินมั่วที่ยืนนิ่งอยู่ห่างจากตนเองไม่ไกลคล้ายกับยากยิ่งหากจะก้าวออกไปทีละก้าวมุมปากกระตุกรอยยิ้มจางๆปลายนิ้วงอเข้าเล็กน้อยใช้แรงดีดออกไปอีกครั้งขณะเดียวกันคุณชายเสียนเกอก็ลุกขึ้นและลอยตัวเข้าไปหาเว่ยจวินมั่ว แม้เว่ยจวินมั่วจะถูกกักไว้ด้วยเสียงฉินร่างกายกลับหลบหลีกการโจมตีของเสียนเกอโดยอาศัยสัญชาตญาณของร่างกายกระทั่งคุณชายเสียนเกอกอดฉินลอยมาอยู่ตรงหน้าเขาในตอนที่ลิ่นฉังเฟิงกำลังจะร้องเตือนเว่ยจวินมั่วพลันลืมตาขึ้นมาดวงตาสีม่วงจมลึกทว่าเป็นสีม่วงเข้มบริสุทธิ์ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความมัวเมามีสติและเฉียบคม เว่ยจวินมั่วใส่แยะยิ้มจางๆบนใบหน้ายกมือตวัดกระบี่คุณชายเสียนเกอเห็นสถานการณ์ไม่ดีทำได้เพียงยกมือขึ้นไปป้องกันฉินในมือแตกสลายขณะเดียวกันคุณชายเสียนเกอก็ถูกฝ่ามือของเว่ยจวินมั่วจนกระเด็นออกไปลอยล่องกระแทกลงกับพื้นคุณชายเสียนเกอยังอยากพุ่งเข้าหาอีกทว่าร่างกายกลับหยุดลงทำได้เพียงขมวดคิ้วยืนอยู่ตรงนั้น เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วมองคุณชายเสียนเกอที่อยู่ตรงหน้าเหล่าหนานกงมั่วเองก็พ่นลมหายใจออกมา หนานกงมั่วรีบก้าวเข้าไปศิษย์พี่เพียงการประลองเท่านั้นยายท่านจึงจริงจังไปเสียแล้ว คุณชายเสียนเกอส่งเสียงหยันยกมือขึ้นสะบัดพิษที่ถูกวางอยู่โดยรอบให้สลายหายไปขณะเดียวกันหนานกงมั่วก็ยัดยาหนึ่งเม็ดเข้าปากเว่ยจวินมั่วไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เว่ยจวินมั่วส่ายศีรษะคนที่เป็นอันใดคือเขา คุณชายเสียนเกอมองฉินที่แตกกระจายอยู่ตรงหน้าถีบตัวขึ้นแล้วเหาะผ่านป่าเหมยไป หนานกงมั่วมองแผ่นหลังของเขาที่ลอยจากไปก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นมาศิษย์พี่เขา เว่ยจวินมั่วลูบแผ่นหลังของนางเอ่ยเสียงเบาไปดูเถิดระวังตัวด้วยเขาไม่ปกติ หนานกงมั่วพยักหน้าถีบตัวขึ้นมาและเหาะไปยังทิศทางที่คุณชายเสียนเกอหายไป มองเสียนเกอที่จากไปเหล่าสตรีทั้งหลายก็เริ่มซุบซิบขึ้นมาลิ่นฉังเฟิงที่อยู่ด้านข้างได้ยินแล้วรอยยิ้มพลันหายไปคนกว่า 7-8 ส่วนต่างกำลังกล่าวโทษชูอ๋องที่ทำเกินไปไปทำลายฉินของคุณชายอาภรณ์ขาวผู้นั้นพลันหัวเราะไม่ออกร้องไม่ได้หากเว่ยจวินมั่วไม่ฟันฉินของเสียนเกอไม่รู้ว่าต้องสู้กันไปถึงตอนไหน เจ้าว่าเสียนเกอเป็นอันใดลิ่นฉังเฟิงเดินเข้ามาถาม เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยตอบ ธาตุไฟเข้าแทรกกระมัง หาคุณชายฉังเฟิงตกใจมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงหรือในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ธาตุไฟเข้าแทรกที่ว่าเกิดขึ้นเพราะการฝึกวรยุทธ์ผิดพลาดกระอักเลือดอัมพาตครึ่งตัวการไหลเวียนเลือดเส้นลมปราณถูกตัดขาดหรือเสียชีวิตกระทันหันเท่านั้นการฝึกวรยุทธ์จนสำเร็จและกลายเป็นมารอันใดนั่นเรื่องน่าเบื่อเหล่านั้นมีแต่ในนิยายเท่านั้น เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบมีเพียงการฝึกวรยุทธ์ถึงธาตุไฟเข้าแทรกหรือ เช่นนั้นคืออันใดดะฝึกฉินหรือคุณชายฉังเฟิงกลอกตาพลางเอ่ยถาม ใจมารเว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบ เช่นนี้เจ้ายังวางใจให้แม่นางมั่วไปตามหาเขาคนเดียวหรือลิ่นฉังเฟิงขมวดคิ้วเมื่อครู่เขารู้สึกจริงๆว่าคุณชายเสียนเกออยากสังหารคน เว่ยจวินมั่วเอ่ยเขาไม่มีทางทำร้ายอูสยาและเขาสามารถควบคุมตัวเองได้เสียนเกอมีจิตใจมารไม่ใช่วันสองวันแล้วเพียงแต่เขาไม่เคยทำร้ายคนบริสุทธิ์ส่วนการลงมือกับเว่ยจวินมั่วกว่าครึ่งเพราะวรยุทธ์ของเว่ยจวินมั่วสูงกว่าเขาจึงลงมือได้อย่างวางใจเท่านั้น ลิ่นฉังเฟิงถอนหายใจเพียงอยากจัดงานเลี้ยงเท่านั้นยายจึงอยู่ดีๆไม่ได้ ด้านข้าง เซี่ยเพ่ยหวนและฉินซีถูกเหล่าสตรีห้อมล้อมเอาไว้แล้วคนที่มีความกล้าสักหน่อยเอ่ยปากถามพี่เซี่ยคุณชายอาภรณ์ขาวผู้นั้นเป็นใครกันหรือแม้ว่าคุณชายเสียนเกอจะมีชื่อเสียงแต่คนที่รู้จักเขาจริงๆในจีนหลิงมีไม่มากนักยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเหล่าสตรีที่ถูกเลี้ยงอยู่แต่ในบ้านเหล่านี้ เซี่ยเพ่ยหวนมองผู้คนเหล่านั้นแล้วจึงเอ่ยผู้นั้นเป็นศิษย์พี่ของพระชายาชูอ๋อง โอ้ได้ยินมาว่าศิษย์พี่ของพระชายาชูคือคุณชายเสียนเกอผู้มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือนี่ มีหน้าเล่าเพลงฉินของเขาจึงดีนักมีหญิงสาวเอ่ยชื่นชม พี่เสียพี่ฉินพวกท่านสนิทกับคุณชายเสียนเกอหรือไม่ใยเขาจึงรีบไปเยี่ยงนั้นต่อให้ประลองแพ้แล้วก็ไม่เป็นไรนี่ มองเหล่าสตรีตรงหน้าที่เอ่ยเจ้ยแจ้วพร้อมใบหน้าแดงระเรื่อเสียเพ่ยหวนจนปัญญาเป็นอย่างยิ่ง ความจริงก่อนหน้านี้ข้าก็ไม่รู้จักคุณชายเสียนเกอนัก ดังนั้นพวกเจ้าอย่ามารุมล้อมข้าเลยเหลือบสายตาขึ้นไปมองฉินซีที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนักเสียเพ่ยหวนจึงตัดสินใจไม่ดึงนางเข้ามายุ่งเสียจะดีกว่า ลิ่นฉังเฟิงที่ยืนอยู่อีกฝั่งเห็นใบหน้าจนปัญญาของเซี่ยเพ่ยหวนกระตุกยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว กระแอมไอเสียงดังเอ่ยใหญ่แม่นางทั้งหลายไม่มาถามข้าเล่าคุณชายอย่างข้ากับคุณชายเสียนเกอรู้จักกันมานานหลายปีเลยนะเหล่าสตรียังคงสงวนท่าทีเพียงแต่นึกถึงใบหน้าของคุณชายเสียนเกอที่ดูจิตใจดีและรอยยิ้มไม่มีพิษมีภัยนั่นแม่นางทั้งหลายจึงเอ่ยถามขึ้นอย่างอดไม่ได้จริงหรือ แน่นอน ครั้งนี้คนที่ถูกห้อมล้อมจึงกลายเป็นคุณชายฉังเฟิงเซี่ยเพ่ยหวนมองคุณชายฉังเฟิงที่พูดคุยกับสตรีเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มลอบถอนหายใจออกมาก่อนจะจูงมือฉินซีก้าวถอยหลังทันใดพยายามไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็นตนเอง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1170ปมในใจของเสียนเกอ1ศิษย์พี่หนานกงมั่วเจอคุณชายเสียนเกอแถวริมทะเลสาบที่มาแอบดูลิ่นฉังเฟิงและลิ่นฮั่นเมื่อครู่คุณชายเสียนเกอนั่งอยู่บนพื้นริมทะเลสาบคนเดียวรอบข้างเงียบสงบไม่มีกลิ่นอายแปลกประหลาดเหมือนตอนต่อสู้กับเว่ยจวินมัวเมื่อครู่คุณชายเสียนเกอหันกลับมามองนางไม่เอ่ยสิ่งใดหนานกงมั่วเดินไปนั่งลงด้านข้างคุณชายเสียนเกอ วันนี้ศิษย์พี่อารมณ์ไม่ดีหรือเจ้ากะหนานกงมั่วหันกลับไปมองเขาพร้อมเอ่ยถามเสียงเบา คุณชายเสียนเกอหันกลับมามองนางเลิกคิ้วพลางเอ่ย เป็นห่วงสามีเจ้าหรือ หนานกงมั่วถอนหายใจอย่างจนใจศิษย์พี่พวกเราเป็นห่วงท่าน คุณชายเสียนเกอเงียบหนานกงมั่วก็ไม่สนใจว่าเขาฟังอยู่หรือไม่นั่งกอดเขาวางปลายคางไว้ที่เขาเอ่ยยังมีอาจารย์อาและอาจารย์ทุกคนต่างก็เป็นห่วงท่านศิษย์พี่ ช่วงนี้ท่านไม่ปกติ ความจริงไม่เพียงช่วงนี้คุณชายเสียนเกอไม่มีความรู้สึกดีต่อจีนหลิงเพียงแต่ก่อนหน้านี้มีเรื่องมากมายไม่มีใครสัมผัสได้คุณชายเสียนเกอเองก็ไม่อยากอยู่จีนหลิงนาน ยามนี้ทุกคนเริ่มว่างแล้วอาจารย์และอาจารย์อายังกักตัวเขาเอาไว้ที่จินหลิงไม่ยอมปล่อย นี่ทำให้จิตใจของคุณชายเสียนเกอยิ่งย่ำแย่ลง แม้อาจารย์อาจะบอกนางไม่ให้เอ่ยถึงเรื่องส่วนตัวของเสียนเกอแต่หลังจากเหตุการณ์ในวันนี้เห็นชัดว่าศิษย์พี่มีปมในใจอย่างลึกหนานกงมั่วก็ไม่อยากรอจนถึงยามที่ศิษย์พี่ออกไปแล้วไม่อาจกลับมาได้ตลอดไปอย่างที่อาจารย์อาบอกรอศิษย์พี่แก่แล้วยังตัวคนเดียวข้างกายแม้แต่คนดูแลยังไม่มี พูดไม่ได้เลยหรือหนานกงมั่วเอ่ยถามเขานิ่งๆคุณชายเสียนเกอเงียบลงไปทันใดหนานกงมั่วเองก็ไม่บีบบังคับเขาเพียงเอ่ยศิษย์พี่ท่านมีวิชาการแพทย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้าก็ไม่อาจเอ่ยสิ่งใดให้มากแต่ไม่ว่าเวลาใดข้าอาจารย์และอาจารย์อาก็ยังคงยืนอยู่เคียงข้างท่านคนเหล่านั้นที่ไม่ควรค่าให้ท่านสนใจใหญ่ต้องเอาพวกเขามาใส่ใจด้วยเล่า คุณชายเสียนเกอเลิกคิ้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มมั่วเอ๋อคิดว่าข้าไม่พอใจที่ถูกทอดทิ้ง ดังนั้นจึงโกรธแค้นอยู่ในใจหรือ หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยแน่นอนว่าศิษย์พี่ไม่มีทางคิดไม่ตก เช่นนั้นเป็นเพราะอันใดกันหรือ เสียนเกอครุ่นคิดเอ่ยถามมั่วเอ๋อ เจ้าจะสังหารลูกของตนเองเพื่อไว้จวินมั่วหรือไม่ แน่นอนว่าไม่หนานกงมั่วเอ่ยตอบโดยไม่ต้องคิดลูกของข้าแน่นอนว่าเป็นลูกของจวินมั่วด้วยไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น พวกเราก็ไม่มีทางทำร้ายลูกเพื่อตนเองมิใช่หรือเสียนเกอเอ่ยเช่นนั้นหากเป็นเพียงลูกของเจ้าไม่ใช่ลูกของเว่ยจวินมั่วเล่า หนานกงมั่วกุมขมับรู้สึกว่าคำถามของเสียนเกอแปลกประหลาดทำได้เพียงลอบรู้สึกโชคดีอยู่ในใจที่เว่ยจวินมั่วไม่มาได้ยินคำถามหน้าต่อยเช่นนี้เพียงแต่มองใบหน้าจริงจังของเสียนเกอหนานกงมั่วจึงครุ่นคิดอย่างจริงจังส่ายศีรษะพลางเอ่ยไม่ แน่ใจหรือเสียนเกอจ้องมองนางเอ่ยถามเสียงเข้ม หนานกงมั่วเอ่ยไม่อย่างแน่นอน ในเมื่อข้าเป็นคนให้กำเนิดนั่นคือลูกของข้าข้าไม่มีทางทำร้ายลูกของข้าเพื่อใครทั้งสิ้นต่อให้เป็นคนที่ข้ารักหากข้าไม่ต้องการเด็กคนนี้ข้ายอมที่จะไม่คลอดเขาออกมา ได้ยินเช่นนั้นคุณชายเสียนเกอเงียบไปนานยิ่งขึ้นนานจนกระทั่งหนานกงมั่วคิดว่าเขาหลับไปก่อนจะได้ยินเสียงเนิบช้าของเขาเอ่ยขึ้นทำไมใหญ่โลกใบนี้จึงมีสตรีเช่นนี้อยู่เล่า หืมหนานกงมั่วชะงักมีความคิดมากมายเกิดขึ้นในหัวมองใบหน้าทะมึนของคุณชายเสียนเกอที่หาได้ยากยิ่งลอบถอนหายใจอยู่ในใจเพียงเอ่ยเสียงเบาศิษย์พี่ท่านยังมีพวกเรา คุณชายเสียนเกอยิ้มนั่งกอดเขาเลียนแบบหนานกงมั่วเพียงแต่หนานกงมั่วนั้นดูเหมือนเกียจคร้านคุณชายเสียนเกอกลับดูอ้างว้างราวกับโลกใบนี้มีเขาอยู่เพียงผู้เดียว วันนี้เจ้าเป็นแม่งานไปดูแลงานเถิดไม่ต้องมาอยู่ที่นี่กับข้าหรอก ข้าอยู่คนเดียวอีกสักพักคุณชายเสียนเกอกลับมาเป็นปกติ สีหน้าดีขึ้นพลางเอ่ยกับหนานกงมั่วหนานกงมั่วยังไม่วางใจเอ่ยด้วยความลังเลให้ข้าเรียกจวินมั่วมาอยู่กับท่านหรือไม่คุณชายเสียนเกิกลอกตาเจ้าเรียกเขามาอยู่กับข้าหรือมาทำให้ข้าโกรธกันเล่า หนานกงมั่วยิ้มออกมายื่นมือไปตบไหล่เขาเอ่ย ศิษย์พี่ไม่มีอันใดที่ผ่านมันไปไม่ได้ท่านเอ่ยเองความฉลาดของพวกเราเอามากดคนทั้งโลกอย่างโง่เขลาให้คนอื่นมากดขี่เจ้าอย่างไรเล่า ไสหัวไปไม่อยากเห็นหน้าเจ้า หนานกงมั่วหัวเราะเสียงใสลุกขึ้นพลางเอ่ยด้วยรอยยิ้มคุณชายเสียนเกอเอ่ยวาจาหยาบคายเช่นนี้หากเหล่าคุณหนูที่ตกหลุมรักท่านได้ยินคงจะตกใจจนหัวใจร่วงไปกองอยู่บนพื้นกระมัง อาวุธลับในมือคุณชายเสียนเกอถูกส่งออกมาหนานกงมั่วกระโดดหลบทันทีปลายเท้าเหยียบลงบนกิ่งเหมยก่อนจะเหาะเหินออกไปก่อนไปหนานกงมั่วมองไปยังที่ที่หนึ่งของป่าเหมยอย่างคลุมเครือทว่าไม่ได้หยุด ออกมารอหนานกงมั่วไปแล้วคุณชายเสียนเกอจึงหันหน้าไปยังป่าเหมยด้านหลังสายตาเย็นชา ผ่านไปชั่วครู่ฉินซีที่อยู่ในชุดเรียบง่ายสง่างามเดินออกมาจากป่าเหมยมองเห็นนางสีหน้าของคุณชายเสียนเกอยังคงนิ่งไม่ได้เอ่ยสิ่งใด ฉินซีทำสิ่งใดไม่ถูกอยู่ชั่วขณะแต่อย่างไรก็เป็นบุตรสาวของตระกูลฉินไม่นานก็ตั้งสติได้เดินเข้ามาข้างหน้าเอ่ยเสียงเบาขออภัยด้วยข้าไม่ได้ตั้งใจ ไม่เกี่ยวอันใดกับข้าคุณชายเสียนเกอเอ่ยเสียงเรียบ ไม่มีอันใดแล้วก็ไปเถิด เมื่อมีให้เปรียบเทียบแล้วจึงรู้ว่าคุณชายเสียนเกอผู้นี้อ่อนโยนต่อหนานกงมั่วผู้เป็นศิษย์น้องมากเพียงใดคุณชายเสียนเกอมีชื่อเสียงกับฟ้าแต่สตรีที่มีไมตรีกับเขาได้มีเพียงสตรีในหอนางลมหนานกงมั่วศิษย์น้องผู้นี้คงจะเป็นสตรีเพียงคนเดียวแล้วที่เขาปฏิบัติด้วยความอ่อนโยนและอดทนต่อนางได้ สีหน้าของฉินซีซีดขาวเล็กน้อยกัดริมฝีปากเอ่ยว่าก่อนหน้านี้คุณชายช่วยชีวิตของข้าข้ายังไม่เคยขอบคุณคุณชาย คุณชายเสียนเกอลุกขึ้นมาเอ่ยข้าเห็นแก่มั่วเอ๋อถึงได้ช่วยชีวิตเจ้า อีกทั้งอาจารย์ลุงพยายามมากกว่าหากต้องขอบคุณก็ไปขอบคุณเขาอย่ามายุ่งกับข้าเอ่ยจบพลันหันหลังเตรียมเดินหนีด้วยความหงุดหงิดคุณชายเสียนเกอที่ราวกับเทพสวรรค์อ่อนโยนสง่างามความจริงแล้วกลับไร้ความเมตตาเมื่ออยู่ต่อหน้าสตรีความสามารถและรูปโฉมของคุณชายเสียนเกอหลายปีมานี้ไม่รู้ช่วยชีวิตสตรีไปมากเพียงใดเกรงว่านี่ดอกท้อหนึ่งคงไม่อาจชดใช้คืนได้หมด แต่ว่าในยุทธภพเคยได้ยินเพียงว่าคุณชายพักค้างอ้างแรมที่หอนางลมใดอยู่กับคณิกาผู้ใด น้อยนักที่จะได้ยินว่าคุณชายเสียนเกอมีความสัมพันธ์กับแม่นางผู้ใด ฉินซีเองก็ไม่คิดว่าคุณชายเสียนเกอจะพูดคุยส่วนตัวได้ยากเพียงนี้หลายปีที่ผ่านมาคุณชายเสียนเกอรักษานางก็จะมีคนอยู่ด้วยเสมอต่อให้เย็นชาก็ไม่เคยเอ่ยวาจาทำร้ายจิตใจหรือมีท่าทางรำคาญอย่างไม่ปิดบังเช่นนี้ต่อให้เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วฉินซีก็อดใจสั่นระริกไม่ได้ เมื่อฉินซีเห็นว่าเสียนเกอกำลังจะไปจึงรีบเอ่ยคุณชายเสียนเกอช้าก่อน เสียนเกอหยุดเท้าทว่าไม่ได้หันกลับมาฉินซีตั้งสติเอ่ยขออภัยด้วย เมื่อครู่ข้าไม่ได้ตั้งใจฟังเรื่องเหล่านั้นแต่ว่าข้าคิดว่าพระชายาชูอ๋องเอ่ยไม่ผิดยายคุณชายต้องเก็บคนและเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นปมในใจสตรีบนโลกใบนี้ที่ละทิ้งหน้าที่ของตนเพราะเห็นแก่ตัวเรื่องความรักสลัดความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้านศีลธรรมนั้นคงมีน้อย ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องนี้ไม่ใช่ความยินยอมของคุณชายใหญ่ต้องทุกข์ทรมาน หนึ่งนี่ดอกท้อคือการทำให้คนอื่นมาตกหลุมรักตนเองให้ความหวังคนอื่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ